บัญชาการกองทัพพม่านะครับก็กล่าวแสดงความเสียใจแล้วก็ร่วมถวายอาลัยร่วมกับปวงชนชาวไทยนะครับต่อการสูญเสียพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับพร้อมระบุว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นหัวใจของปวงชนชาวไทยครับนอกจากนี้ครับผู้บัญชาการกองทัพพม่ายังแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ทางอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ด้วยครับ พลเอกอาวุโสมินอ่องหลายนะครับอองหลายครับขออภัยกล่าวระหว่างหารือ ราชการกับพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกของไทยนะครับที่นำคณะไปเยือนสันทวไมตรีด้วยการแสดงความเสียใจและถวายอาลัยร่วมกับปวงชนชาวไทยครับต่อการสูญเสียครั้งสำคัญนั่นก็คือการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยพลเอกอาวุโสมินอองหลายนะครับระบุว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นดั่งดวงใจของปวงชนชาวไทยครับพร้อมกันนั้นนะครับพลเอกอาวุโสมินอองหลายครับก็ยังแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อการสูญเสียของปวงชนชาวไทยระหว่างการเกิดอุทกภัยในหลายๆพื้นที่นะครับในภาคใต้ของเรารวมทั้งยังระบุด้วยว่ากองทัพพม่านั้นมีความพร้อมที่จะมอบความช่วยเหลือทุกอย่างที่จำเป็นครับขณะเดียวกันพลเอกอาวุโสมินอองหลายก็ระบุด้วยนะครับว่าพม่ากับไทยนั้นเป็นชาติเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันรวมทั้งยังมีสายสัมพันธ์หลายด้านที่ดีต่อกันมากปัจจุบันครับความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศพัฒนาขึ้นสู่ระดับที่ดีที่สุดบนพื้นฐานแบบพี่น้องจากนี้ต่อไปครับทั้งสองฝ่ายก็จะยังคงร่วมกันทำรงไว้ซึ่งเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้
นอกจากนี้นะคะพลเอกอาวุโสมินค่ะยังแจ้งให้คณะกองทัพบกไทยนะคะที่เดินทางเยือนพม่าทราบถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับความพยายามที่จะเดินหน้าสู่ความเป็นประชาธิปไตยแบบหลายพรรคการเมืองรวมถึงความพยายามที่จะสร้างสันติภาพและการเซ็นข้อตกลงหยุดยิงระดับประเทศซึ่งกระบวนการเหล่านี้อยู่ระหว่างการดำเนินงานค่ะ ด้านผู้บัญชาการทหารบกไทยนะคะก็เปิดเผยเช่นกันว่ากองทัพของทั้งสองประเทศพัฒนาและกระชับความสัมพันธ์แบบมิตรภาพมาอย่างต่อเนื่องและแน่นแฟ้นนับตั้งแต่พลเอกอาวุโสมินอองหลายเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพตั้งแต่ช่วงปี 2554 เป็นต้นมาโดยส่วนตัวของเขาเขาพยายามเพิ่มทุกวิถีทางสำหรับพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพของทั้งสองฝ่ายสืบต่อไป พลเอกเฉลิมชัยได้แจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับการมอบความช่วยเหลือและฟื้นฟูเหยื่อผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้พร้อมหารือกับพม่าเกี่ยวกับการสอดส่องติดตามความเคลื่อนไหวของการก่อการร้ายตามแนวชายแดนของสองประเทศรวมถึงการให้ความช่วยเหลือด้านแรงงานพม่าในประเทศไทยค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับทั้งสองฝ่ายยังได้หารือร่วมกันเกี่ยวกับความร่วมมือด้านกีฬาวัฒนธรรมและความร่วมมือด้านการแพทย์ครับระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศนะครับตลอดจนการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ป้องกันการก่อการร้ายกลุ่มหัวรุนแรงทางศาสนาที่มีฐานอยู่ตามแนวชายแดนรวมถึงการหารือในส่วนของมาตรการป้องกันไฟป่า การปลูกป่าตามแนวชายแดน และที่สำคัญที่สุดนะครับคือทั้งสองฝ่ายได้หารือร่วมกัน เกี่ยวกับกระบวนการสร้างสันติภาพถาวรสำหรับกองกำลังอาวุธและกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีแหล่งกบดานอยู่ในประเทศพม่าครับข่าวการเดินทางเยือนแล้วก็พบปะหารือระหว่างผู้บัญชาการทหารบกไทยกับผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพพม่านะครับได้รับความสนใจจากโลกออนไลน์พม่าเป็นอย่างมากนะครับโดยมียอดไลค์แล้วก็ยอดแชร์ทาง Facebook เป็นจำนวนมากตลอดจนการแสดงความคิดเห็นครับซึ่งข้อความแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่นั้นล้วนระบุไปในทางเดียวกันนะครับว่าพวกเขาปรารถนาที่จะเห็นการพัฒนาสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพไทยและกองทัพพม่าสืบต่อไปครับ